นะครับ ก่อนอื่นต้อง check sound ที่เราจูน top กันมาก่อน ให้ได้เสียงประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็เตรียมอุปกรณ์นะครับนะเรานำเศษไม้มาวางนะครับแล้วก็ใส่กาวเลยครับ ปุ๊บก็เตรียมอุปกรณ์นะครับนะเรานำเศษไม้มาวางนะครับแล้วก็ใส่กาวเลยครับ ใส่กาวให้เรียบร้อยของผมแล้วก็ใช้พู่กันนะครับ เกลี่ยกาวให้มันเท่า ๆกันนะครับนะอะไรที่มันเยอะเกินไปก็เช็ดออกนะครับ แบบนี้โอเค เรียบร้อยแล้ว เอาไม้หน้ามาเลยนะประกอบลงไปใช้เศษไม้นะครับ วางรองไม้หน้ากับแคมหน่อยนะครับสำคัญก็คือความลึกของร่องกระดูกงูที่เราเซาะลงไปกับความหนาของ bracing จะต้องสัมพันธ์กันนะครับคอนเซปต์คือเราจะต้องติดให้มันแนบสนิทกันที่สุดอย่าให้มันเผยอขึ้นมานะครับ ไม่งั้นมีปัญหาแน่ ๆ เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย